สวัสดีค่ะพี่น้อง จูลี่ว่าสิพาพี่น้องเข้าป่าค่ะ แต่ว่าเบิ่งสภาพอากาศมื้อนี้แล้ว ย้านบ่คือค่ะพี่น้อง จั่งที่เห็นนี่เนาะค่ะเนาะ ที่เห็นอยู่นี่บ่แม่นหมอก บ่แม่นหมอก บ่แม่นเมฆ บ่แม่นเมฆ แม่นหมอกเด้อพี่น้องเนี่ย ควันเด้อค่ะ เหลียวฮอดบ่เห็นนั่น เหลียวฮอดบ่เห็นภูเขาเนาะพี่น้อง นี่ ควันเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย ควันไฟป่าค่ะ แต่ว่าบ่แม่นเลาะแถวบ้านจูลี่ดอกค่ะ ไกลเติบ ไกลอยู่ แต่ว่าแฮ่งไกลจากบ้านจูลี่อยู่ แต่ว่าลมมันแฮ่งพัดมาเนาะพี่น้องเนาะ พู้นน่ะ เหลียวบ่เห็นหยังเลยค่ะพี่น้องเอ้ย ย้ำเด้อค่ะเด้อ บ่แม่นเมฆแม่นหมอก เนี่ย ควันไฟป่าค่ะ ให้เบิ่งอยู่นี่ ตอนแรกว่าสิพาไปเข้าป่าค่ะ ย้านเหลียวบ่เห็นหยังดอกค่ะพี่น้อง <laughs> ก็เลยบ่ได้พาเข้าเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเดี๋ยวสิพาเลาะ สิให้เบิ่งสภาพหลังบ้านเด้อค่ะ ว่าสิเป็นจั่งใด ควันไฟน่ะเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ มา เดี๋ยวตามมาเบิ่งนำกันค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้อง ย่างออกมาหลังบ้านจูลี่ก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ พูดถึงก็สิพอเห็นขาวๆ อยู่ดอกเนาะค่ะเนาะ นี่ ลักษณะมันก็สิคล้ายๆ พูดถึงหายใจก็ได้กลิ่นอยู่เด้ค่ะพี่น้อง นี่ จูลี่พามาเบิ่งป่า มาเบิ่งควัน ควันหลังบ้าน นี่ เหลียวบ่เห็นท้องฟ้าเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต้องอยู่แต่ในบ้านล่ะค่ะ ตอนแรกรายงานอากาศว่าอาทิตย์หน้านี่ล่ะค่ะ วันอังคารว่าฝนสิตก <laughs> รายงานอากาศเปลี่ยนแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ว่าบ่ตกค่ะ คันแม่นว่าฝนตกนี่ก็สิซ่อยได้แหน่จักหน่อยอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ซ่อยไล่ควันหนี แต่ว่าอากาศก็เปลี่ยนเนาะค่ะเนาะ เปลี่ยนแล้วว่าบ่ตกค่ะ ตอนแรกว่าสิตก แล้วก็บ่ตกแล้ว ก็เดี๋ยวต้องรอเบิ่งกันอีกต่อไปจักหน่อยค่ะว่า มันสิเปลี่ยนอีกบ่เนาะค่ะพี่น้อง หมายถึงรายงานอากาศเนาะค่ะเนาะ ย่างออกมาหลังบ้านซื่อๆดอกค่ะ บ่ได้เข้าป่าดอกเด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่ พามาซื่อๆ พามาถ่ายเบิ่ง สิให้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งควันไฟในป่าบ่แม่นหยังดอกค่ะ เดี๋ยวไว้มื้อลุนเดี๋ยวจั่งค่อยไปเลาะใหม่ค่ะพี่น้อง จั่งค่อยเข้าป่าหม่น จั่งค่อยไปหม่นป่าใหม่เนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ สิประมาณนี้ พู้น เหลียวไปก็บ่เห็นท้องฟ้าดอกค่ะ นั่น นั่น พระอาทิตย์ก็แดงจึ่งขึ่งอยู่ดอกค่ะพี่น้อง นั่น เห็นอยู่ดอกเนาะค่ะเนาะ นั่น แดงๆ นั่นพระอาทิตย์ มีแต่ควันน่ะพี่น้องเอ้ย ซั่นล่ะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไว้มื้อลุนจั่งค่อยไปเข้าป่ากันใหม่ค่ะ สภาพดินฟ้าอากาศมื้อนี้ก็สิจั่งที่ให้เบิ่งนี่ล่ะค่ะ ให้เบิ่งข้างหลังจักหน่อย นั่น แนมเบิ่งข้างหลัง ก็สิประมาณนี้ค่ะ ซั้นคลิปนี้ก็สิเอาไว้เท่านี้แล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเม้น ทุกไลค์ ทุกซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ พาพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งควันไฟซื่อๆดอกค่ะมื้อนี้ โอ้ย ยุง ยุงกะตอม ไปละค่ะ บ๊ายบาย เข้าบ้านก่อนพี่น้อง เหม็นควันไฟคักเนาะค่ะ ไปละ บ๊ายบาย